สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์วาระโซเชียล วันนี้มากันสองคนเช่นเคยค่ะ
ครับผมเอกครับ
และดิฉันแพรวค่ะ วันนี้ประเด็นที่เราจะพูดถึงต้องบอกว่าเป็นดราม่าร้อนเลยก็ว่าได้ กับกรณีของคุณน้ำหวานภรรยาของนาวินต้า
ใช่ครับ เป็นโพสต์จากคุณน้ำหวานที่แชร์ประสบการณ์ว่า เธอพาลูกทั้ง3คนไปร้านกาแฟ แต่กลับเจอสายตาจากหญิงสาวคนหนึ่งมองมาแบบไม่เป็นมิตร
ลูกๆของเธออายุประมาณ1ขวบครึ่ง 5ขวบและ7ขวบ ซึ่งคุณแม่ก็เล่าว่าปกติวันหยุดจะพาลูกๆมานั่งที่ร้านกาแฟเจ้าประจำ พูดคุยร้องเพลงกันบ้างตามประสาเด็ก
ครับ เธอยืนยันว่าไม่ได้ปล่อยให้ลูกเสียงดังจนรบกวนคนอื่น และหลายโต๊ะก็ดูจะเอ็นดู ทักทายเด็กๆอย่างเป็นมิตร
แต่แล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งอายุราวๆ 23-25 ปี ที่หันมามองเด็กๆด้วยสายตาแข็งๆถึง 3-4 ครั้ง ทำเอาเด็กๆตกใจ หนึ่งในนั้นเกือบจะร้องไห้เลยค่ะ
ครับ คุณน้ำหวานก็เลยลุกไปที่โต๊ะของหญิงคนนั้น แล้วส่งสายตากลับแบบชัดเจน พร้อมพูดกับลูกว่าไม่ต้องกลัวนะลูก หนูไม่ได้ทำอะไรผิด เพื่อปลอบใจ
คุณแม่ยังพูดอีกว่าการที่ผู้ใหญ่แสดงปฏิกิริยาแบบนี้ต่อเด็กมันแย่กว่าการที่เด็กส่งเสียงดังซะอีก
ครับ โพสต์ของเธอกลายเป็นกระแสทันที หลายคนคิดว่าจะมีแต่คนเห็นใจ แต่กลับกลายเป็นตรงกันข้าม เพราะเสียงส่วนใหญ่ในโซเชียลกลับตำหนิเธอ
ใช่ค่ะมีคอมเมนต์มากมายบอกว่าการมองแรงไม่ใช่เรื่องผิดเพราะในที่สาธารณะถ้าเด็กมีสิทธิ์ส่งเสียงคนอื่นก็มีสิทธิ์ใช้สายตาเหมือนกัน
ครับ มีบางคนบอกว่าร้านกาแฟไม่ใช่สนามเด็กเล่น ถ้าคุณต้องการให้ลูกเสียงดังหรือเคลื่อนไหวได้อิสระ อาจจะต้องพาไปสถานที่ที่เหมาะสมมากกว่านี้
อีกความเห็นหนึ่งที่น่าสนใจคือคุณแม่ควรใช้โอกาสนี้สอนลูกให้รู้จักคำว่ามารยาทสาธารณะไม่ใช่แค่ปกป้องลูกตลอดเวลา
ครับ และหลายคนก็บอกว่าถ้าเห็นคนไม่พอใจควรหาทางประนีประนอม เช่น บอกลูกให้เบาลง หรือออกจากร้านไปก่อนเพื่อไม่รบกวนผู้อื่น
คอมเมนต์ที่หนักหน่อยก็บอกว่านี่คือพฤติกรรมแบบพ่อแม่รังแกฉันเพราะเด็กจะโตมาโดยไม่เข้าใจว่าต้องเคารพคนอื่นด้วย
ครับ เราฟังเรื่องนี้แล้วก็เข้าใจทั้งสองฝั่งนะครับ ความเป็นแม่ก็อยากปกป้องลูก แต่ในขณะเดียวกัน การอยู่ในที่สาธารณะก็ต้องคำนึงถึงคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะเพราะความปกติของเราอาจไม่ใช่ความปกติของคนอื่นและการสื่อสารบนโซเชียลถ้าไม่ระวังก็อาจกลายเป็นกระแสตีกลับได้ง่ายมาก
ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาน่าสนใจเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นในสังคม
ขอบคุณที่รับฟังค่ะแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าของวาระโซเชียล
ครับ สวัสดีครับ